สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน Good morning everybody มันวันนี้มาดามเอาบรรยากาศยามเช้าของบ้านทุ่งมาฝากกันนะคะทุกคน ซึ่งบรรยากาศแบบนี้จะเป็นบรรยากาศที่หาไม่ค่อยได้ง่ายแล้วค่ะ สมัยนี้ แต่บรรยากาศแถวต่างจังหวัดก็คือมันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เวลาคนผ่านไปผ่านมาจะร้องเรียกทักทายกันค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะกับ อี พี นี้ค่ะ MadamBantung in บ้านนาค่ะ ตื่นมาเช้าที่สดใสค่ะ วันนี้แดดเริ่มออกแล้วบ้าง หลังจาก สามสี่ วันที่ที่ผ่านมานะคะ ทุกคนอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก เช้าเช้ามาก็มีแดดพอตกบ่ายสักหน่อยก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ก็ดันมาตกผิดฤดูนิดหน่อยค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวด้วยเนาะก็สงสารชาวนาค่ะ เช้านี้ค่ะพ่อก็ได้ปลามาบ้างเล็กน้อยค่ะ เพราะเมื่อคืนพี่เอาตะข่ายไปดักปลาไว้ก็พอจะทำได้สักสองสามเมนูค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
ทอดแต่มันต่างหาก
คนวันนี้MadamBantungพาทุกคนมาดูที่นาพ่อกับแม่เนาะตอนนี้ก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ได้เกี่ยวข้าวแล้ว จะมีบางส่วนเท่านั้นเองที่ยังเขียวๆอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราจะทำการนาบข้าวค่ะ เพื่อให้ข้าวล้มแล้วจะง่ายต่อการเกี่ยวนะคะ ทุกคน นานแล้วที่ไม่ได้กลับบ้านมาเห็นนาที่นาที่ไร่แบบนี้ค่ะ ใครที่คิดถึงบ้านนอกคอกนาทุ่งนาบ้านทุ่งของเราอยู่วันนี้มาดามก็เอาภาพมาฝากกันแล้วนะคะ ทุกคน เป็นบรรยากาศมุมสูงค่ะทุกคนมองไปทางไหนก็คือเหลืองอลามไปทั่วทุ่งเลยตอนนี้ก็คือพร้อมเกี่ยวแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังต้องรอรถเกี่ยวอยู่เนาะพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ ยิ่งตอนนี้อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยก็คือถ้าเกี่ยวตอนนี้ก็ต้องลำบากตากอะค่ะ แล้วก็ลำบากเก็บ หนีฝนอีกด้วย ก็นี่แหละเนาะที่เขาเรียกว่าเมืองทองแผ่นดินทองเนาะมองไปทางไหนก็เหลืองไปหมดเลย ก็น่าเห็นใจค่ะทุกคนชาวนาค่าปุ๋ยค่าทุกอย่างแพงมากค่ะ คือยิ่งได้กลับมายิ่งได้เห็นยิ่งได้สัมผัสบรรยากาศค่ะทุกคนทำให้นึกถึงบรรยากาศสมัยวัยเด็กค่ะ บรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนานค่ะ และมาดามเองก็ไม่เคยลืมและก็ ไม่เคยอายค่ะที่จะบอกทุกคนว่าฉันคือลูกชาวนาค่ะ ก็หลังจากที่ตากได้ สองสาม แดดค่ะ ถ้าวันไหนแดดดีๆค่ะ ก็ไม่ต้องเยอะเนาะ สัก สองสาม วันก็แห้งพอที่จะเก็บใส่ถุงได้ค่ะ แต่ช่วงนี้เผอิญฝนตกบ่อยค่ะ ก็เลยก็ต้องเอ่อหาผ้าหาอะไรมาห่อกันหน่อย ตอนนี้ก็แห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เป็นของน้าค่ะ แกก็เริ่มตักใส่ถุงเอาไปเก็บแล้วเนาะ ต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ MadamBantung in UK ด้วยค่ะ มาดามจะมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆมานำเสนอ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ